ดีซีภาคค่ะพ้อกับสาวอ้วนอีกแล้วในช่องสาวอ้วนพาเลาะ จ้ะมื้อนี้ก็เลาะเบิ่งทงไฮ่ทงนาจ้ะ ทุ่งนาเขียวขจีทุ่งนาปัจจุบันเด้อค่ะ ครับเป็นนาปรังจ้ะ เป็นนาปรังของนี่ค่ะงามสด บรรยากาศยามมื้อเช้าจ้ะ สดชื่นจ้ะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงจ้ะหกโมงเช้า ตะเว็นกำลัง ขึ้นได้สูงละสวยงามมากค่ะเขียว บ่แตกต่างจาก หน้าฝนปานใดจ้ะข้าวทั้งที่ทั้งนี้แล้งเด้อจ้ะ แล้งถามว่าแล้งเป็นหยังคือมีน้ำนี่ค่ะ นี่ ต้นกำเนิดน้ำจ้ะ นี่สาวอ้วนพาเบิ่งนี่คือ คลองชลประทานจ้ะ เป็นคลองชลประทาน ที่ไหลผ่านหมู่บ้านเด้อค่ะ อ่ามือเขาก็ได้ปล่อยน้ำมาแล้วก็ได้หยุดหยุดน้ำแล้วค่ะเพิ่งแต่เพิ่งแต่หยุดเมื่อคืนนี่จ้ะน้ำ นี่จ้ะ สมบูรณ์จ้ะ นี่จะเป็นคลองชลประทานที่มาจากเขื่อนลำนางรองเนาะค่ะเนาะ ไหลตัดผ่านหมู่บ้านชาวบ้านก็เฮ็ดนาปรังจ้ะ โอ้ย นี่ค่ะ ต้นสำสาเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศจ้ะบรรยากาศยามมื้อเช้า โอ้เป็นนาเป็นนาปรังตลอดเลยจ้ะแล้วก็เป็นคลองชลประทาน ทางนี้ก็คือทางไปหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะสาวอ้วนก็เคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วแหละ มื้อที่มาไอ้ ไอ้แหย่ไข่มดแดงมื้อนั้นก็ได้รีวิวคลองชลประทานไปแล้วล่ะจ้ะ มันก็มีเอ่อแต่มื้อเช้าก็ออกมา มาไร่มานาก็พาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ ปกติสาวอ้วนบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปแบบนี้เด้อค่ะส่วนมากสิเป็นการลงมือที่ว่า ไปเอ่อแหย่ไข่มดแดงไปหาดอกดินหาเห็ดไป ตกปลาจั่งซั้น <laughs> ช่วงนี้สาวอ้วน เอ่อบ่ค่อยมีเวลาค่ะ งานงานกำลังเยอะเลยช่วงนี้อ่ะพาชมบรรยากาศก่อนเนาะค่ะเนาะบรรยากาศยามมื้อเช้า ก็มีเอ่อ ชาวบ้านได้ ไปไร่ไปนาหรือว่าไปเฮ็ดภารกิจ ยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มอไซค์สาวอ้วน มอไซค์ประจำตัว รถประจำตำแหน่ง นี่ค่ะรถประจำตำแหน่งมีรถประจำตำแหน่ง <laughs> พร้อมคลาดหนึ่งอัน คาด คาดหญ้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศตอนเช้าณวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตะวันกำลังขึ้นเนาะค่ะเนาะ อาจจะมืดเบิ่งจักหน่อยได้จ้ะเพราะว่าถ่ายย้อนแสงเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดีตอนเช้าเช้า ได้อยากได้มาหญ้าไปเกี่ยวให้งัวเด้อจ้ะนี่ เอิ้นหญ้าหยังหญ้าป้องบ่หญ้าอยู่ในน้ำ บ่แม่นน้ำฝนเด้อจ้ะนี่เป็นน้ำจาก คลองชลประทานจ้ะเบิ่งแน่น้ำ คลองชลประทานเพิ่นส่งมาให้ ชาวบ้านเฮ็ดนาจ้ะฝนตกเมื่อวานนี่จ้ะ ฝนตกเมื่อวานนี่น้อยเดียว ก็ได้สดชื่นไปนิดนึงจ้ะ ต้นหมากต้นไม้ ก็ได้สดชื่นไปจ้ะ มีแต่ลมจ้ะลมแห้ง แต่ว่าฝนน้อยเดียวจ้ะฝนพอเอ่อซุ่มๆนิดๆค่ะพาชมบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สดชื่นค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็พบพ้อกันแค่นี้เนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ